อันนี้เป็น เป็นประเพณีของเพิ่นครับ อ๋อนี่ผูกเพิ่นจะมีสืบชะตาไปเนาะนะ
เป็นห่วง
อ๋อเพิ่นก็เลยพ่วงปันคนหมู่บ้านนี่เนาะ อ๋อ
คือจะตาลวงคือจะตา
ปลาไม่ไปหาปลาวันนี้ ไปมาแล้ว โอ้ ได้ได้เยอะไหม นี่ครับ ได้เยอะก็ ไปนอนไปนอน ไปนอนปุ่นไง เอา สะเหมากะปะ สะเหมากะ อ๋อ อันนี้เป็นนั่นอย่างก็ มะม่วงเบามะม่วงเบาครับเป็นปุกเป็นปุกตัวท่านผู้ชม
ว่ากันแม่ ก่อนดม
นี่ ตรงนี้มะม่วงออกน่ากินปลาไก่แล้วครับกินตันนะครับมา
เดี๋ยวแม่ไปต่อ
อันนี้เป็น
ซื้อได้มาต่อ
อันนี้เป็นพวงสายสิญจน์มาเนาะ
เดี๋ยวก่อน
นี่เนาะ ปุ่นกับมะม่วงงาครับออกเต็มเก้ามันเนาะ ผูกมาซื้อชะตาที่วัดพวกนี้เนาะแม่เนาะก็เลยพ่วงกันมาทุกบ้านนี่เนาะ นะ นี่ครับ นี่เหรอ
เดี๋ยวแม่ไปต่อมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปซื้อได้มา
เอาเอาทำหั่นกันแล้วเนาะ
โคตรงั้น
อืม
มันจะรู้
อ๋อนี่ครับ โอ้มองเบาเนาะ ตาหน้านี่นี่ซื้อมันกินแป้งอะเนาะ ตอนนี้ระเบิดระเบิดดู
เดี๋ยวมามัดไว้นี่เดี๋ยวไปซื้อซื้อได้มา
นี่ดอกเอื้องครับนี่ดอกเอื้องมันยังโมตินี่ นี่ดอก ดอก ดอก นี่
เฮ็ดลงนะเรา
นี่ครับ คืนวันที่สิบเอ็ดที่วัดบ้านเฮาก็จะมี พิธีสืบชะตานะครับเนาะ นี่ครับ ท่านใด สนใจอยากจะร่วมสืบชะตากับมา ที่วัดม่อนป่าสักตำบลแม่อออำเภอพานจังหวัดเชียงรายได้นะครับผมนี่